สวัสดีครับทุกคนเป็นประเด็นดราม่าเดือดอีกแล้วนะครับกับพิมรี่พายขายทุกอย่างไลฟ์สดขายวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะก็เป็นการขายบัตรนะครับชม ฟุตบอลรอบแดงเดือดแมนยูปะทะลิเวอร์พูลที่จัดขึ้นในประเทศไทยที่สนามราชมังนะครับวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับสิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะ โดยในเพจเนี่ยก็มีการไปรวบรวมบัตรจำนวนมากนะครับกว่า สองหมื่น ใบ อันนี้ไม่รวมบัตรซ้อมนะฮะแล้วก็การกล่าวที่บอกว่าจะพาไปทานข้าวกับนักฟุตบอลหรือว่าทานข้าวกับแจ็คสันอ่าเป็นศิลปินชื่อดังนะครับที่จะมาแสดงคอนเสิร์ตก่อนงานนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่า ตอนที่ขายบัตรลิเวอร์พูลแมนยูเนี่ยช่วงแรกนะครับที่ผ่านไทยทิกเก็ตเนี่ยก็ไม่ได้มีบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตของแจ็คสันคนก็เข้าไปซื้อบัตรประมาณหนึ่งแล้วนะฮะหลังจากนั้นครับผู้จัดเองก็เซอร์ไพรส์นะครับว่ามีแจ็คสันมาแสดงด้วยนะครับมันก็เกิดดราม่าช่วงนั้นอยู่เล็กๆนะครับว่าแฟนแมนยูลิเวอร์พูลบางคนก็อาจจะไม่ได้รู้จักกับแจ็คสันทำไมต้องเอาแจ็คสันมาแสดงส่วนแฟนคลับของแจ็คสันเองก็อาจจะไม่ได้อยากดูแมนยูหรือว่าลิเวอร์พูลแต่ว่าก็อยากไปดูแจ็คสันก็ต้องไปซื้อบัตรชมภาพชมคู่แดงเดือดอะไรประมาณอย่างนั้นทีนี้กลับมาที่พิมรี่พายก่อนทุกคนตั้งข้อสังเกตว่าการซื้อบัตรนะครับที่ซื้อผ่านไทยทิกเก็ตเนี่ย โดยปกติเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยซื้อได้สี่ใบนะครับแต่ว่าพิมรี่พายทำยังไงได้บัตรมาต้อง สองหมื่น ใบด้วยกัน เออโดยหมื่นใบแรกเนี่ยเป็นบัตรราคา สองหมื่น บาทแล้วก็อีก หมื่น ใบเป็นบัตรราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ที่เดือดมากกว่านั้นก็คือไม่ใช่แค่ว่าได้ทำยังไงซื้อได้ สองหมื่น ใบนะที่เดือดหนักที่สุดเลยก็คือทำไมถึงมาลดราคาอีกต่างหากคนที่เขาซื้อราคา สองหมื่น บาทเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะครับโดยพิมรี่พายเนี่ยลดราคานะทุกคนบัตรใบละ สองหมื่น บาทเอามาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและบัตรใบละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอามาขายที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทอย่างละ หนึ่งหมื่น ใบโอ้โหเป็นประเด็นดราม่าและเดือดทันทีครับเขาบอกว่าที่ถ้าทำอย่างเงี้ยรอบหน้านะไม่ต้องไปซื้อกับไทยทิกเก็ตแล้วรอซื้อกับพิมรี่พายแล้วกันซื้อได้ถูกกว่าซึ่งตรงนี้นะครับก็มีเฉลยกลับมาแล้วนะครับว่าทางผู้จัดเนี่ยต้องบอกก่อนนะแยกแยกสองประเด็นนะไทยทิกเก็ตเนี่ยเป็นผู้จำหน่ายตั๋วไม่ใช่ผู้จัดส่วนผู้จัดเนี่ยคือบริษัท Fresh Air Festival นะฮะเป็นผู้จัดเป็นผู้ดิวทุกอย่างเนี่ยจนเกิดงานนี้ได้ใช้เวลากว่าสองปีด้วยกันจนแบบดิวลิเวอร์พูลดิวแมนยูดิวราชมังดิวแจ็คสันหวังมาโอ้โหมารวมตัวกันได้ในวันที่สิบสองกรกฎาคมใช้เวลากว่าสองปีด้วยกันโดยบัตรที่จัดจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยก็จัดจำหน่ายผ่านไทยทิกเก็ตเมเจอร์นะครับส่วนมันก็จะมีบัตรอีกจำนวนหนึ่งเขาว่ากันว่านะกันไว้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาแบ่งให้กับสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือแมนยูเพื่อจำหน่ายให้กับแฟนบอลต่างประเทศ อ่าแมนยูก็ไปขายให้กับคนที่อยากจะดูแมนยูเตะกับลิเวอร์พูลใช่ไหมลิเวอร์พูลก็ไปขายให้กับคนที่อยากจะมาดูอะไรประมาณนี้นะครับก็อีกอีกร่วมจำนวนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้จำนวนทั้งหมดนะว่ามันมันแบ่งไปเท่าไหร่นะครับแต่ทีนี้พอขายไม่หมดสโมสรเอาไปขายแล้วขายไม่หมดก็จะตีกลับมาหาประเทศไทยบริษัทผู้จัดเนี่ยเอ่อ Fresh Air นะครับก็มีพิมรี่พายติดต่อเข้าไปเพื่อขอซื้อบัตรอ่าพิมรี่พายก็ขอซื้อบัตรเขาก็ขายให้พิมรี่พายเพื่อให้พิมรี่พายไปจัดกิจกรรมส่วนตัวของตัวเองนะฮะโดยขายแบบราคาเต็มนะไม่ได้ขายลดราคานะฟังให้ดีนะทุกคนขายแบบราคาเต็มคือบัตร สองหมื่น ก็ขาย สองหมื่น บัตร หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน ดังนั้นพิมรี่พายเนี่ยก็ซื้อกว่าสามร้อยห้าสิบล้านด้วยเงินของตัวเอง อ่ะจากนั้นพิมรี่พายก็จะได้ในส่วนของบัตรเขาเรียกว่าบัตรซ้อมใช่ไหมเข้าไปดูการซ้อมของลิเวอร์พูลการซ้อมของแมนยูการซ้อมของแจ็คสันซึ่งบัตรซ้อมเนี่ยเขาห้ามจำหน่ายนะครับไทยทิเก็ตเนี่ยถ้าออกจากตั๋วออกจากไทยทิเก็ตนะบัตรซ้อมเนี่ยห้ามจัดจำหน่ายก็คือเป็นบัตรแจกฟรีทีนี้โดยปกติเนี่ยผู้จัดเนี่ยครับเขาก็จะเอาบัตรพวกนี้ครับบัตรซ้อมนะเอาไปให้กับสปอนเซอร์ที่เป็นสปอนเซอร์ในงานสปอนเซอร์ก็จะไปแจกให้กับคู่ค้าหรือลูกค้าเพื่อสร้าง engagement หรืออะไรบางอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรฟรีแต่ก็จะมีกลุ่มคนบางคนนะฮะที่ได้บัตรพวกนี้ไปแล้วเอาไปขายต่ออ่าบางคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยได้บัตรมาจากเอ่อสปอนเซอร์ก็เอาไปขายต่อนะครับเอ่ออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่รู้ว่าพิมรี่พายไปเอาบัตรซ้อมมาจากไหนนะครับแต่ก็บอกว่าซื้อมาอีกกว่าห้าสิบล้านบาทด้วยกันเพื่อเอามาแจกนะครับโดยสรุปนะฮะก็คือพิมรี่พายเนี่ยได้บัตรจากผู้จัดนะก็คือ Flash Air นะครับซื้อมาในราคาเต็มสามร้อยห้าสิบล้านแต่ไม่ได้ซื้อผ่านไทยทิเก็ตนะเพราะฉะนั้นทุกคนที่สงสัยว่าทำไมหนึ่งคนที่ซื้อผ่านไทยทิเก็ตเนี่ยซื้อได้สี่ สี่ใบใช่ไหมแล้วทำไมพิมรี่พายต้องใช้คน ห้าพัน คนไปซื้อเลยเหรอไม่ใช่นะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นนี้พิมรี่พายเอามาไลฟ์สดและที่สำคัญที่ทำให้ทุกคนรู้สึกโห แดงแบบเดือดขึ้นมาทันทีลดราคาครับจริงๆมันมันเป็น feeling สองแบบนะ feeling คนที่ยังไม่ได้ซื้อก็รู้สึกดีใจเออมีบัตรราคาถูกมาให้ซื้อส่วนคนที่ซื้อผ่านไทยทิเก็ตราคาเต็มไปแล้ว อันนี้ก็รู้สึกอ้าวทำไมฉันต้องซื้อผ่านไทยทิเก็ต สองหมื่น ด้วยทำไมไม่มาซื้อผ่านพิมรี่พายล่ะขายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เองถูกกว่าด้วยก็บอกบอกตรงๆนะผมก็คิดไม่มีใครคาดคิดว่าพิมรี่พายจะลดราคาบัตรมาให้เอออันนี้ก็ต้องต้องพูดตรงๆนะไม่ได้บอกว่าเอ้ยเขาฮั้วกันแล้วก็เอาบัตรเหลือมาลดลดราคาเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าไม่น่าใช่นะครับถ้าตามคำชี้แจงเนี่ยมันก็เป็นเหตุเป็นผลพอสมควรว่าบัตรมันเหลือจากต่างประเทศก็เอามาให้เอามาขายในประเทศแหละแต่มีคนติดต่อขอซื้อไปเยอะก็คือพิมรี่พายแล้วพิมรี่พายก็เอามาลดราคาให้กับลูกเพจหรือว่าเพื่อนนะพิมรี่พายเรียกว่าเพื่อนนะที่ซื้อของกับพิมรี่พายใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อได้ทีนี้มันก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกเล็กๆขึ้นมานะครับจริงก็ไม่เล็กล่ะก็คือพิมรี่พายบอกว่าจะพานะครับคนที่ซื้อบัตรเนี่ยสุ่มนะใช้วิธีการสุ่มไปทานข้าวด้วยนะครับกับ ศิลปินแจ็คสันหวังนะครับ ก็เขาจะพาไปทานข้าวด้วย ไปทานข้าวกับนักฟุตบอลด้วยนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยแฟนคลับของแจ็คสันเองก็รู้สึกไม่พอใจ เพราะว่าแฟนคลับบอกว่าแจ็คสันเนี่ยไม่รับงานกินข้าว แล้วทำไมพิมรี่พายถึงไปพูดว่ารับงานกินข้าวได้ ซึ่งพิมรี่พายเองก็พูดในไลฟ์นะครับว่าอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาว่าสามารถทำได้หรือไม่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะทำได้หรือไม่ แต่ว่าใครที่ยังไม่ไม่ได้บัตรนะ ก็ยังไปสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตนะครับ ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่นะ ผมเข้าใจว่าเหลืออยู่เกือบเกือบพันใบนะครับ เออ ใครที่สนใจก็ไปซื้อได้ หรือว่าจะซื้อแบบลดราคากับพิมรี่พายก็ได้นะครับ แต่ว่าแฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตหลายๆคนก็บอกติดแฮชแท็กห้ามซื้อกับพิมรี่พาย เป็นการไม่ให้เกียรติศิลปิน เป็นการไม่ให้เกียรติสโมสรใหญ่ๆที่เข้ามานะครับ ในมุมนี้นะ ผมก็ไม่ไม่ตีฟันหรือว่าไม่ไม่ตีธงอะไรนะว่าแบบ เอ๊ะมันถูกหรือมันผิดนะ ผมมองแค่ว่า เออ แฟกต์มันเป็นอย่างเงี้ย พิมรี่พายก็ไปซื้อมา แล้วก็เอามาขายให้กับคนที่เป็น เอฟ ซี ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เป็นเพื่อนนะครับ คนที่เป็นลูกค้าประจำอะไรอย่างเงี้ย ให้ได้แบบว่ามีลุ้น มีลดราคา มีสนุกสนานอะไรกันไป ในมุมของแฟนคลับเองอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีที่แบบไปพูดถึงแจ็คสันแบบนั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าว่าพิมรี่พายลงบ่อโฟม แค่ลงไปเนี่ยก็คนดู หกหมื่น แล้วมากกว่าแจ็คสันอีก ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ แจ็คสันเนี่ยแค่นอนเฉยๆคนดูก็ สองแสน แล้วนะครับทุกคน ก็เป็นดราม่าเล็กๆที่มันเริ่มมาก่อนนะ แล้วก็มีดราม่านี้อีก แล้วก็รวมถึงดราม่าที่ว่า เอ๊แฟนคลับแมนยูลิเวอร์พูลที่ซื้อบัตรไปแล้วก็มีแจ็คสันมาแสดงด้วย ช่วงช่วงนั้นนะ เมื่อสักสองสัปดาห์ก่อนอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้นะครับ ฟังแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกับช่องเล็กๆของเราช่อง NJ Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ